กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ เอาละวันนี้ ของที่ประมูลรอบแรกมาส่งละ เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกัน ว่าครบหรือเปล่า โอเค ให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ ขาตั้งกล้อง3ขา ตอนแรกเขาโทรมาบอกว่า สั่งมีปัญหา มันมีปัญหาเรื่องการสั่งของมา ทางผม เหมือนชื่อผมตกหล่นอ่ะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ของ แต่ว่าเขาเก็บเงินครบไปแล้ว 555 บาท เดี๋ยวมาดูกันว่ามีไหม แล้วก็แจกฟรี USB Card Reader อ่ะ มาเปิดกล่องดีกว่า ขาตั้งกล้องมาเว้ย นี่ไง นี่ไง อันนี้ราคาอยู่ประมาณ100ถึง200 แต่ว่าประมูลได้มา 41 บาท อันนี้เขา เป็นใบติ๊กว่ามีอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 ชิ้น ได้ฟรีมา1ชิ้นคือแจกฟรี card reader อ่ะ ไว้ก่อน อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้แว่นตา แว่นตาสีดำ ฟุกได้มาซะงั้นอ่ะ ราคาเท่าไหร่วะ 25 บาท ของยี่ห้ออะไรวะ อะไรดีลักซ์ คลิก คลชี่ คลิชี่ดีลักซ์ อะไรสักอย่าง ไหนลองดูดิ โหย แข่งกันโอกเลย โอ้โห เหมือนพวกตำรวจเลยอะ ก็สวยดีนะ อุ้ย โอ้โหย เกี่ยวหูเลย คม หน่อยนึง โอเค แต่ไม่เป็นไร มันก็สวยดีนะ ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ดูดิ หรูนะ ใส่ซองมาให้หรูเลยอะ มีที่เช็ดป่าวะ ไม่มี โอเค อันนี้ถือว่าใช้ได้นะ 25 บาทเอง อันนี้อะไร อันนี้สายรัด นี่ไง เวลายกของหนักๆอ่ะ มันจะมีภาพประกอบอยู่ เนี่ย ยกเงี้ย ก็จริงๆประมูลมาเล่นๆแหละ ไม่ได้จริงจังหรอก ที่อยากได้จริงๆก็มีแค่ขาตั้งกล้องกับ ไฟสปอตไลท์นั่นเอง อันนี้ ล้อ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยดีกว่า ว่าใช้ได้ไหม อันสีเหลืองครั้งที่แล้วพังไปแล้วอันหนึ่ง ไม่ใช่อันงอด้วยนะ เป็นอันปกติ พังไปแล้ว ชอบสีฟ้า อยากได้สีฟ้าอีกแต่ขี้เกียจประมูลละ เนี่ย เดี๋ยวลองอันนี้ติดไหม อ้าวเฮ้ย เจ๊งเลยเหรอ อ๋อ ติดละ สวยดี ชอบ อ๋อ มีใส่แน่นไป มีปัญหาด้วยเหรอ อ่ะ ไม่เป็นไร อันนี้อะไรวะ อ๋อ กระจกรถ สีฟ้า นี่ก็ประมูลเล่นได้มา อันนี้ 90 บาท ประมูลเล่นมาได้ซะงั้นน่ะ ก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไรเหมือนกัน อ่ะ ก็สวยดีนะ เอาไปขายต่อดีกว่า อันนี้ไฟสปอตไลท์ LED อันนี้ Chilindo ให้ฟรีมา แถมฟรีมา card reader โห อ่านได้แค่ตัวเล็กด้วยอ่ะ อ่านได้แค่ micro SD อันนี้ LED สปอตไลท์ โอ้โห หนักเหมือนกันนะ นี่ เดี๋ยวต้องทำปลั๊กไฟเองเหรอ เฮ้ย ไม่ปลั๊กไฟทำไมมี3รู อ๋อ ไว้เปิดปิด เปิดปิดเหรอ ก็ไม่รู้สินะ อันติดเดียวเองอ่ะ ดูดิ หนักมากเลยอ่ะ เดี๋ยว มา ทดสอบว่ามันติดไหม แล้วใช้สายไหนวะเนี่ย เดี๋ยวมาทดสอบกันว่าใช้ได้ไหม ประมูลรอบ2กว่าจะได้ลงคลิปก็ กดไปเกือบเดือนเพราะว่า หาคนทำไฟไม่ได้ ก็ เพิ่งรู้ว่าพี่ที่ทำงานเขาทำได้ก็เลยให้พี่ที่ทำงานทำ คือแล้วเอามาใช้ถ่ายวีดีโอไม่ได้ด้วยเพราะมันเป็น warm light มันต้องเป็น cool light มันต้องเป็นออกสีขาวๆหน่อยอันนี้มันออกสีเหลืองเดี๋ยวเปิดให้ดู ก็เดี๋ยวไปใช้อย่างอื่นแทน เนี่ยมันเป็นเหลืองๆเพราะฉะนั้นเวลาอัดคลิปหน้ามันก็จะเหลือง เหลืองไปเลยอะ ว่ามันสีขาว อ่ะเนี่ย อันนี้คือปิดไฟละ ปิดไฟ มันก็สว่างอยู่นะ อันนี้คือปิดไฟในห้องแล้วนะ อันนี้ไม่มีไฟ เปิดไฟ อ๋อ ของเขาดีจริงๆ ทำเป็นผีไปเลย <coughs> กล้อง ASUS Selfie มันหน่วงๆนะเวลาเปลี่ยนแสงอ่ะ แต่ถ้าปิดไฟหมดเลยมันก็จะออกขาวๆนะมันไม่ออกเหลืองๆ พอ